ที่นี่ รายการเปิดฟ้า
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวร่วมกับ สาม เครือข่ายพันธมิตรหลักได้แก่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้านเกษตรและอาหาร สมาคมการค้าเฮลท์เทคไทย ด้านการแพทย์และสุขภาพ และอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยบูรพา ด้านสมาร์ทอิเล็กทรอนิกส์ปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์และ ไอ โอ ที จัดงาน Thailand Innovation Hub Demo Day เวทีระดับชาติครั้งแรกของประเทศไทย ที่รวบรวมจัดแสดงและเชื่อมโยงผู้ประกอบการฐานนวัตกรรม ที่มีศักยภาพจากทุกภูมิภาคใน สาม อุตสาหกรรมเป้าหมาย ซึ่งตลอดระยะเวลา สี่ เดือนของการเข้าร่วมโครงการ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจน ทั้งแนวทางการพัฒนา วิธีแก้ไขปัญหาในรูปแบบใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม การวางกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจ รวมถึงการขยายการใช้งาน ผลิตภัณฑ์และบริการ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะสามารถต่อยอดสู่การสร้างฐานผู้ใช้งานที่เพิ่มขึ้น และสร้างรายได้เติบโต เฉลี่ยมากกว่าร้อยละยี่สิบ โดยดร.กฤษภกาบุญเฟื่อง ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA เป็นประธานกล่าว พร้อมมอบเกียรติบัตรและรางวัลให้แก่ผู้เข้าร่วมงานและผู้ชนะเลิศ
Thailand Innovation Hub เป็นคอนเซปต์ที่เราทำขึ้นมาเพื่อต้องการยกระดับประเทศไทยให้เป็นชาตินวัตกรรม จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมี Sector Development ที่เราเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องก็คือเกษตรอาหาร เรื่อง Medical and Health แล้วก็เรื่องของ Industry Tech ซึ่ง สาม กลุ่มอุตสาหกรรมนี้เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของประเทศ สาม กลุ่มอุตสาหกรรมเรามีผู้ประกอบการนวัตกรรมด้านนี้จำนวนมาก เรามีพื้นที่ที่เรียกว่าย่านนวัตกรรมทางการแพทย์ เช่น วาย เอ็ม ดี สวนดอก Medical Innovation ที่เชียงใหม่ ขอนแก่น Medical Innovation ที่ทางภาคอีสานนะ แล้วก็ในกรุงเทพที่มี วาย เอ็ม ดี แล้วทางใต้ที่มีมสงขลา ฉะนั้นเรามองว่ากลุ่มเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญในพื้นที่ของอุตสาหกรรมตัดกับลายพื้นที่ และมีพื้นที่เล่นในการทำ sandbox เรื่องนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นนะโครงการ Thailand Innovation Hub จึงเป็นการรวมเรื่องอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่นเพื่อยกระดับประเทศไทยให้เป็นชาตินวัตกรรม เมื่อเราเปิด call นะเรื่องของการทำโครงการนี้เนี่ยคนสมัครเข้ามาเยอะมากนะใน สาม กลุ่มอุตสาหกรรม คนที่ผ่านเข้ามาในกระบวนการที่เป็น incubation หรือว่าเรื่องของการบ่มเพาะหรือ accelerate เนี่ยก็ หกสิบเอ็ด บริษัททั้ง หกสิบเอ็ด บริษัทนี้ถือว่าเป็นตัวแทนความสำเร็จนะของประเทศไทยที่จะมีส่วนในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็นชาตินวัตกรรม และมีส่วนสำคัญในการสร้างให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลก ณ เวลานี้เราต้องยอมรับนะการแข่งขันในเวทีโลกนั้นดุเดือดมากๆ ฉะนั้นนวัตกรรมนะคือทางออกและทำให้ไทยนั้นคือทางรอด โครงการนี้เนี่ย Thailand Innovation Hub เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่มีผู้ประกอบการนวัตกรรม ถ้าเราไม่มี partner เราไม่มีพื้นที่ เราไม่มี sandbox เรื่องของนวัตกรรม ฉะนั้นโครงการนี้เป็นการต่อยอดจากปัจจัยพื้นฐานที่เรามีอยู่แล้ว ฉะนั้นความนี้เป็นการแสดงถึงความสำเร็จนะ ว่าในโครงการต่างๆที่เราทำมากับ partner เครือข่ายพันธมิตรนั้น สามารถยกระดับให้ประเทศไทยเป็น Innovation Hub ได้อย่างแท้จริง วันนี้เราก็เห็นแล้วนะว่า Product Service บริการนวัตกรรมดีๆทั้ง สาม ด้านนั้นเป็นที่ต้องการแล้วก็บริษัทเอกชนขนาดใหญ่ก็สนใจ อย่างง่ายๆ White Tiger นะที่เป็นนมที่ทำจากตัวถั่วลายเสือเอง ก็จับมือกับโอคาชูเรียบร้อยแล้ว ในการยกระดับสินค้าในการพัฒนา เราก็จะเห็นนะเรื่องของการแพทย์เองนะก็บริษัทเรื่องของเตียงในการลดแผลกดทับทางกลุ่มของบริษัทเปาโลพญาไทก็มีความสนใจในการที่เอานี้เข้าไป ฉะนั้นจะเห็นนะว่านวัตกรรมดีๆในประเทศไทยเรามีเยอะมาก แต่บางครั้งนั้นเราอาจต้องเป็นทำให้เขาได้เจอกับตัวผู้ใช้งานแท้จริง ก็อยากจะบอกครับว่าผู้ประกอบการไทยว่าเรามีนวัตกรรมดีๆนะอย่าได้ลังเลใจนะที่จะเข้าร่วมโครงการกับเรา และโอกาสที่ท่านจะเจอกับ business matching ที่ดี รวมถึงการอุดหนุน การส่งเสริม หรือแม้กระทั่งทุนนวัตกรรม ก็จะเป็นโอกาสในการทำให้ท่านเติบโตสู่การเป็น growth stage แล้วก็เป็น global level ในอนาคตค่ะ
ที่นี่ รายการเปิดฟ้า